แพท ณปภา จอดดราม่าหลังโพสต์คลิปลูกไม่ต้องไปแล้วโรงแรมอินเตอร์ เชื่อว่าหลายท่านก็ควรจะรู้จักเธอคนนี้กันเป็นอย่างดี สำหรับแพท ณปภาตันตระกูลคุณแม่คนสวย ที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาโพสต์คลิป คู่กับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเรซซิ่ง อัปเดตพัฒนาการของลูกชายหลังจากที่เรียนอินเตอร์มาสามปีเต็ม โดยเธอได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าไม่ต้องไปละ โรงเรียนอินเตอร์อะ ซึ่งในคลิปแพท ณปภาก็ได้ทำแบบสอบถาม เพื่อมาถาม น้องเรซซิ่ง เป็นการวัดความรู้ ลักษณะเหมือนมีการเล่นมุกกันขำๆกับ skill ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับหมวดผลไม้ แต่สิ่งที่ลูกชายตอบกลับมา กับทำคุณแม่ถึงกับปาดเหงื่อเบาๆ อาทิ papaya มะละกอ เท่ากับส้มตำ แอปเปิล แอปเปิล เท่ากับมะเขือเทศ orange ส้ม เท่ากับแตงโม kiwi กีวี เท่ากับไม่รู้จัก ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกมาทางโลกออนไลน์ ก็ดูเหมือนว่า จะเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้ เมื่อมีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ ถ้าคุยเล่นยิ่งผิด เพราะเอาลูกใส่ชุดนักเรียนทำให้เสียหาย ประเด็นนี้คงถูกเชิญมาคุยเพราะผอปค ไม่พอใจ ผอปคอื่นที่ไม่พอใจจะแบนเขาได้ และหลังจากที่เกิดประเด็นเรามาจากบรรดาชาวเน็ตแพท ณปภาก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โพสต์คลิปคู่กับลูกชายเป็นการรีวิวผลไม้ถามตอบเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแม่แพทพอถามปุ๊บ ลูกชายก็ตอบกลับมาอย่างถูกต้องและชัดเจน